ทรงสนับสนุนให้ประชาชนสมควรได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลที่ดีในยามเจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้เวลา 7:17 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงเป็นประธานเดินการกุศลในโอกาส 30 ปีมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ณบริเวณสวนโมกกรุงเทพซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดขึ้นในโอกาสครบ 30 ปีการก่อตั้งมูลนิธิและเพื่อหารายได้ก่อตั้งกองทุนพระนามพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเพื่อนำดอกผลประทานเป็นทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสตลอดจนส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแก่ประชาชน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนที่ได้โอกาสโดยการมอบทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมเพื่อให้เยาวชนเจริญเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติซึ่งได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ได้โอกาสทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกระดับการศึกษาที่ประพฤติดีมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งสิ้น 25,000 ทุนเป็นเงินกว่า 170 ล้านบาท